CMU Marathon เย้ อี พี นี้นะครับ เราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปวิ่งเก็บ pacer กันครับ ไล่ตั้งแต่ท้ายแถวยันหัวแถวเลยครับ แล้วภารกิจครั้งนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่า เอกอัลตร้า อี พี นี้จะพาเพื่อนๆไปชมกันเลยครับ ก็เป็นกลุ่มแรกนะครับที่ผมจะเก็บก่อน เพราะว่าภารกิจภารกิจผมจะไล่วิ่งเก็บตั้งแต่ sweeper ยัน pacer สามสี่ห้าเลยนะครับไม่รู้ว่าจะโดน pacer เก็บหรือว่าผมจะไปเก็บเขา
สู้ๆนะคะท่านประธานขอให้ mission ท่านประธานสำเร็จนะคะ
ถนนนั้นก็ปิดเลนไปแล้วแต่ว่าวิ่งแซงยากอยู่อะ แล้วนี่นะครับก็คือ pacer หกชั่วโมง ก่อนนะครับ นะครับเนี่ย
แซงไปได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันที่กิโลที่สามห้าค่ะ เจอผู้ชายแล้วคุมเพจไม่ได้
ผมว่าผมต้องรีบไปหากลุ่มอื่นดีกว่านะครับ อ๋อเขามีรุ่นพิเศษด้วยนะครับห้าสี่ห้าก็จะวิ่งเก็บคนที่วิ่งช้าๆไปเลยนะครับ เราก็ไม่เกรงใจเขาละ น้องๆจากชมรมเต่านะครับ ห้าสามศูนย์เนี่ย ไม่รอดแน่
โอ้ย ประธานกลุ่มเต่ามาเอง ดูนะครับประธานเดิน pacer วิ่งนะครับ
โอ้ถ้าเดินนี่มันเหมือนกับเป็นการไม่ให้เกียรติกันเนาะ
ถ่ายสารคดีชัดๆเลย
Pacer ห้าชั่วโมง
นี่ช่อง ยูทูบ อะไรนะครับ
ฮะโอ้ยช่องนี้เขาดังจะตายในเชียงใหม่ไม่รู้เหรอ
อัลตร้าพลังผัก
ใช่เพิ่งฉลองสองคอมเมนต์ไปเมื่อวันก่อนเนี่ย Pacer group เนี่ยวิ่งตามยากที่สุดเลยเหนื่อยก็เก็บไปแล้วครับอีกหนึ่งกรุ๊ปก็เหลือกรุ๊ปสี่ชั่วโมงนี่ประมาณโลที่สิบแปดแล้วเราก็ยังไม่เจอ pacer สี่ชั่วโมงนี่ครับ pacer สี่ชั่วโมงโลที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ผมถึงจะวิ่งตาม pacer group นี้ทัน แล้วกรุ๊ปสุดท้ายนะครับที่เราจะไปเก็บกันก็คือกรุ๊ป pacer สามสี่ห้านะครับแล้วเราจะลองเกาะ pacer สามสี่ห้าดูว่าถ้าเราวิ่งเวลาเนี้ยเราจะติด top ร้อยของ CMU Marathon หรือเปล่า จะทัน ก่อนที่จะเข้าเส้นชัยหรือเปล่าครับอีกหนึ่งโลสุดท้ายเหรอ ไม่ได้แล้ว สองร้อยเมตร เราก็ไม่เห็น pacer สามสี่ห้าอยู่ดีนั่นไงนั่นไงตัวการของเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้ย จะถามว่าวิ่ง pace เท่าไหร่
เจ็ดจุดประมาณเจ็ดจุดศูนย์สามค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ เดินเลยใช่ไหมเดินเลย